ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Machine Code นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด EA ก่อนจะไปเริ่มทำตัวโค้ด EA กันนะครับ ตอนนี้เรามาดูโค้ด if กับ else ก่อนนะครับ if กับ else เนี่ยเราจะเขียนในลักษณะแบบนี้นะครับ if แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเงื่อนไข จากนั้นใส่ปีกกา แล้วก็ต่อมาเป็น else if กับ else เนี่ยเราจะใช้ในเงื่อนไขว่าจะให้เป็นทางเลือกสำหรับโค้ดที่เราจะทำงานของ EA ต่างๆนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นว่า if ticket ตรงนี้เนี่ย ticket ของผมเนี่ยประกาศเป็นตัวแปรข้างบนไว้แล้ว ก็เลยเอา ticket มาใช้นะครับ if ticket มากกว่า 0 ก็จะเข้ามาทำตรงนี้ และถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็คือเป็น 0 หรือน้อยกว่า 0 มันก็จะเข้ามาทำในส่วนของ else ตัวนี้นะครับ ซึ่งปีกกาตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่โค้ดเข้ามาในปีกกาตรงนี้ได้ จะใส่กี่บรรทัดก็ได้นะครับ อยากจะสร้างว่าเงื่อนไขตรงนี้ เงื่อนไขตรงนี้ซับซ้อนแค่ไหนทำงานนานแค่ไหนกี่บรรทัดก็ใส่เข้ามาเลย ซึ่งตัว if เนี่ยนะครับเราสามารถใส่เงื่อนไขให้มันพิจารณามากกว่า 1 เงื่อนไขได้ อย่างเช่นว่าผมใส่ว่า ticket มากกว่า 0 และคำสั่งและเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเหมือนตัว and 2 ตัว ซ้อนกันมันจะหมายถึงว่าตัวนี้จะต้องเป็นและ และให้เป็นผมขอดึงตัวแปร magic ตัวนี้มาใช้แล้วกันนะครับ และ magic เท่ากับ 0นะแต่การใส่แบบนี้ผมจะต้องใส่เป็นวงเล็บใหญ่ให้มัน ให้รู้ว่าเงื่อนไขทั้งสองนี้อยู่ภายใต้วงเล็บเดียวกัน นั่นก็คือเป็นของ if ตัวนี้นะครับ ในอีกเครื่องหมายหนึ่งครับ ตัวมีและแล้วก็มีหรือ ตัวหรือเนี่ยเราจะมีเป็นตัวพาย 2 ตัวแบบนี้นะครับ หรือแล้วก็ใส่เงื่อนไขข้างหลัง เงื่อนไขตรงนี้ผมใส่เป็น open แล้วกัน open มากกว่า 0นะถ้าดูในตามเงื่อนไขตรงนี้ if ของผมก็จะต้องตรวจ 3 เงื่อนไขนี้นะเราก็สามารถใส่วงเล็บเข้าไปเพื่อให้มันพิจารณาเป็นก้อนทีละขั้นตอนได้ถ้าผมใส่วงเล็บตรงนี้ก็คือให้พิจารณา 2 ตัวนี้ให้เสร็จก่อน จากนั้นค่อยมาทำหรือกับ open ข้างหลังนะครับ ซึ่งภายใน if เนี่ยเราสามารถใส่ได้เงื่อนไข 7 ตัว แต่ภายในตัวปีกกาตรงนี้ เรายังสามารถใส่ if เพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับ if แล้วก็พิมพ์เงื่อนไขเข้าไปอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยการซ้อน if เข้าไปตรงนี้ เราสามารถซ้อนกี่ตัวก็ได้ If ซ้อน if จะไม่จำกัดชั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขเฉพาะตัวของมันจะจำกัดอยู่ที่ 7 ชั้น 7 เงื่อนไข ตัว if else เนี่ยมันมีประโยชน์มากในการสั่งให้ ea ทำงานนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าราคาถึงตรงนี้ เราจะทำงานแบบหนึ่งหรือราคาอยู่ตรงนี้เราจะไปขาย หรือเราพบแท่งเทียนที่มันเป็นแท่งใหญ่ เราก็จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับ เป็นเงื่อนไขของมัน ซึ่งโค้ดนี้เดี๋ยวเราจะได้ใช้เยอะแน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ